นะครับทีนี้ หลักอันที่3นะแนวทางอันที่3นะครับถ้าเกิดว่ารูปที่เขาให้มาเนี่ยนะครับมัน สามารถเกิดสามเหลี่ยมคล้ายได้หลายชุด เราควรจะเลือกชุดไหนนะครับควรจะเลือกรูปไหน ลองดูจากตัวอย่างนี้นะครับ ลูกจะเห็นว่า ภาพนี้ มันมีสามเหลี่ยม ที่มีมุมเท่ากัน3คู่อยู่3รูปเลยนะนี่ รูปเล็ก รูปเล็ก รูปกลาง รูปใหญ่ เนี่ยสามรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกัน ลูกดูนะ นี่ คู่ที่1เห็นไหมครับ ต่อไปนะ เดี๋ยวทำให้เห็นกันว่าเป็นสามเหลี่ยมคล้ายยังไง มุมนี้ นะ รูปกลางกับรูปใหญ่ใช้ร่วมกัน รูปกลางรูปใหญ่ใช้ร่วมกัน นะแต่รูปเล็กไม่เกี่ยว รูปเล็กไม่เกี่ยว รูปเล็กไม่เกี่ยวตรงนี้ นะทีนี้มาดูมุมต่อไป อันนี้ รูปเล็ก กับ รูปใหญ่ ใช้ด้วยกันรูปกลางจะไม่เกี่ยว นะเพราะรูปกลาง ไม่มายุ่งกับมุมตรงนี้เลยนะนี่รูปกลางอยู่แค่นี้ นะครับทีนี้มาดูต่อรูป จากทฤษฎีเส้นขนานนะ นึกถึง มุมที่จอดรถ สองเส้นที่มันขนานกันอยู่ นะ เนี่ยเขาบอกว่าเจ้านี่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสดังนั้นมุมพวกนี้มุมฉากหมด อีกทีนะ รูปนี้จัตุรัสงั้นมุมพวกนี้มุมฉากหมด งั้นลูกดู อันนี้กับอันนี้ เห็นไหม สองเส้น ขนานกัน โดนเส้นนี้ตัดผ่าน โอเคขอโทษ โอ เคมันมีมุมฉากใส่ไปแล้วเนาะ เราไม่เห็นตรงไหนอีก มุมจุดอ๋อโอเค มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เส้นสองเส้นขนานกัน โดนเส้นนี้ตัดผ่าน นึกถึงมุมที่จอดรถนะครับ สองเส้นขนานกัน โดนเส้นนี้ตัดผ่านเนี่ยมุมที่จอดรถต้องโตเท่ากัน ดังนั้นถ้าตรงนี้เป็นมุมจุด ตรงนี้ก็จะเป็นมุมจุดด้วย นะครับ รูปเล็กเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมจุด มุมจุดมาตอนนี้ มุมจุดของรูปเล็กจะมาตอนนี้ เนี่ย รูปกลางยังขาดมุมข้างบน โอเค ก็มุมที่จอดรถเหมือนกันลูก ดูนะ สองเส้นนี้ขนานกัน ที่ขนานเพราะว่าเนี่ยมุมฉากตรงนี้ลูก เส้นนี้จึงขนานกันนะ เสร็จแล้ว โดนเส้นนี้ตัดผ่าน โดนเส้นนี้ตัดผ่าน เนี่ย มุมแบบที่จอดรถ ภายในกับมุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกันแต่ไม่ประชิดกันต้องโตเท่ากัน นะ โอเค เพราะฉะนั้น รูปกลางมุมหนึ่งขีดมาตรงนี้มาตอนนี้นะครับ มุมหนึ่งขีดมาตอนนี้ อ่ะเนี่ยรูปเห็นแล้วเนาะทั้งสามรูปเลยเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะครับทั้งสามรูปเป็นสามเหลี่ยมคล้าย ทีนี้เราจะเลือก รูปไหนไปใช้นะครับ มันมีหลักอยู่นี้เนาะ รูปแรกที่เราเลือกเนี่ยควรจะเป็น รูปที่เราต้องการจะหาความยาว ต้องการอยากจะรู้ความยาว ข้อนี้เขาอยากได้ FB เราเริ่มมามองหาว่า FB อยู่ตรงไหนนะครับ FB อยู่นี่ FB เนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่ด้านของสามเหลี่ยมทั้งสามรูปเลยนะ FB เนี่ย แต่การที่รูปนี้เป็นจัตุรัส มันย่อมทำให้ FB เนี่ยเท่ากับด้านนี้ด้วยเท่ากับด้านนี้ด้วย ดังนั้นลูกจะเลือกหาด้านนี้ก็ได้ลูกจะเลือกหาด้านนี้ก็ได้ โอเคไหมครับ สมมุติว่าครูจะเลือก ครู ลงเป็นสีไว้ก่อน ตัวที่จะมาแทน FB ได้นะ ED นี่ก็แทนได้ EF ก็แทนได้ นะ ต่อไปนะ อีกรูปหนึ่งที่ควรจะเลือก คือรูปที่รู้ความยาว3ด้านหรือว่า2ด้านนะครับลองใส่ข้อมูลลงไปแล้วเราก็จะได้เห็นเนาะ AB เท่ากับ18 BC เท่ากับ12อันนี้รู้2ด้านนะครับ ต่อไป18 12จัตุรัสเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขายาวด้านละเท่าไหร่เราก็เลยสมมุติให้เขายาวด้านละ x ไว้นะครับนะ ตรงนี้กูตั้งไว้แล้วว่าให้ FB เท่ากับ ED เท่ากับ x เนี่ย FB ED เนี่ยยาวเท่ากับ x เท่ากับ x จัตุรัสยาวด้านละ x นั่นเองนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้เราใส่ x นะแล้วก็ตรงนี้เราก็ใส่ x ได้นะ EF เป็น x แล้วก็ ED ก็เป็น x AF W AF เมื่อกี้ตรงนี้เป็น x แต่ความยาว A ถึง B อ่ะมันเป็น18ช่วงนี้เป็น x งั้นช่วง A ถึง F ช่วง A ถึง F ช่วงแค่นี้ มันก็เลยต้องเป็น18ลบ x ตรงนี้ใครงงบ้างครับไอ้18ลบ x นี่ใครงงบ้าง ไม่มีนะ โอเค AF ครูใส่แล้วนะ18ลบ x เช่นเดียวกัน ทั้งเส้น12ช่วงนี้ x ช่วงนี้ x ดังนั้นที่เหลือช่วง CD ตรงนี้ ก็เลยต้องเป็น12ลบ x CD ก็เป็น12ลบ x โอเค ทีนี้ถึงขั้นการเลือกรูปละถึงขั้นการเลือกรูปละนะครับ บอกว่า ถ้าเราเลือก คู่นี้แก้ได้ไหม แก้ได้เลือกคู่นี้ก็แก้ได้นะ ไปถึงไม่เห็นใช่ไหมนี่อ่ะนี่ถ้าเลือกเป็นคู่นี้ถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ครับแก้ได้ครับ นะ แต่ถ้าเป็นครูนะ ครูจะเลือกรูปนี้นะ รูปที่รู้ความยาว3ด้านหรือ2ด้านเนี่ยรู้เป็นตัวเลขมาเลยเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งนั้นเนี่ยก็ไปเลือกเอารูปที่ มีด้านที่เราอยากรู้อะนะแต่พอดีด้าน FB มันไม่มีใช่ไหมมันไม่ได้เป็นด้านของสามเหลี่ยมใช่ไหมแต่มันก็มีด้านที่เป็นตัวแทนได้เนี่ยที่ครูลงสีม่วงไว้อะ ดังนั้นอีกรูปหนึ่งเนี่ยลูกจะเลือกอันนี้ก็ได้หรือจะเลือกอันนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ นะ ดังนั้นอันนี้เลือกแน่ๆนะ ส่วนสองรูปนี้ เลือกมาสักรูปหนึ่ง โอเคนะครับไม่มีอะไรยากกว่ากันเลยนะ ไม่ว่าลูกจะเลือก รูปเล็กหรือว่ารูปกลางมานะครับ ตอนนี้ขอเลือกเป็นรูปนี้กับรูปนี้แล้วกันนะครับ นะ ทำให้เลือกรูปนี้นะ ทำให้เลือกรูปนี้เดี๋ยวโยงให้ชัดๆ พอด้านสีม่วงนี่นะ ED เป็นตัวแทนของFB ที่อยากรู้ได้นะครับ ส่วนอันนี้ รูปที่รู้ความยาว2ด้านหรือ3ด้าน ก็มาเลือกเอารูปนี้ โอเค เริ่มเขียนสมการกันนะลูก ED เนี่ยด้านนี้ ส่วนด้านนี้ ED ส่วน CD เราอันนี้ตั้งเอาอันนี้หาร งั้นถ้ารูปนี้ก็ต้องเอาอันนี้ตั้งเอาอันนี้หาร นะก็จะเท่ากับ AB ส่วน BC ED ก็ x นะครับแล้วก็ CD ก็12ลบ x ก็จะเท่ากับ AB ก็18 BC ก็12โอเคเดี๋ยวขอขยับสมการนิดนึงเนาะไม่ที่มันจะไม่พอทำ ขยับไว้ตรงนี้ ขอเช็คตรงนี้ก่อนนะครับใครเข้าใจจุดนี้แล้ว กดยกมือหน่อยครับ โอเคบางคนอาจจะกดปุ่มยกไม่ได้เนาะก็ ส่งข้อความแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะทีนี้เอามาลงเนาะ คนที่ งงๆครับคนที่ยังงงๆอยู่บอกครูก่อน คนที่ยังงงๆบอกครูมาก่อนได้เหรอ Data งงๆอยู่ปะครับ ไม่งงนะโอเค ตรงเนี้ยลูกจะเห็นว่ามันตัดทอนได้นี่เห็นไหม6ตัดได้3 6ตัดได้2โอเคมาไล่สมการต่อ ทักษะพื้นฐานแล้วอันเนี้ย แก้สมการพื้นฐานเลย ติดเศษส่วนอยู่ข้างละชุดต้องคูณไขว้ ติดเศษส่วนอยู่ข้างละชุดแบบนี้ต้องคูณไขว้ควรจะจำได้แล้วนะครับ ย้าย2ขึ้นไปคูณให้ ตัว x นะครับ แล้วก็ ย้ายเจ้า12ลบ x นะครับ ขึ้นไปคูณกับ3คูณไขว้นะครับ แจกแจง3คูณ12ได้36 3คูณลบ x ได้ลบ 3x ย้ายลบ 3x มาฝั่งนี้เป็นบวก 3x 2x บวก 3x ได้ 5x งั้น x เดียวก็36หาร5ก็จะได้ 7.2 นะ ความยาว FB ที่ต้องการนะครับ โจทย์สอนให้หา FB FB เท่ากับ x ก็จะเท่ากับ 7.2 เซนติเมตรนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมเข้าใจหลักในการเลือกลูก อะไรพวกนี้แล้วนะครับเนาะ รีบโน้ตลูก